วัดภูม่านฟ้า หรือสำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้า ยิ่งใหญ่ตระการตาแลนด์มาร์คจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่มีเนื้อที่กว่า 200 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พศ 2562 และได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2564 สิ่งก่อสร้างในวัดสร้างจากหินทราย โดยมีรูปแบบคล้ายสิ่งก่อสร้างในสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งหินเป็นชั้นๆ หรือการแกะสลักหินทรายเป็นรูปทรงต่างๆ มองดูคล้ายกับอาณาจักรขอมโบราณค่ะ ซึ่งเจตนาของวัดนั้นมุ่งก่อสร้างเป็นพุทธสถาน เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแหล่งท่องเที่ยว และสำคัญที่สุดคือ สร้างถวายเป็นพุทธบูชา ให้พุทธศาสนามีอายุยืนยาวตราบนานเท่านานค่ะ